คืออะไร
เออ
งานเรา
สัมภาษณ์เรื่องกรรมการก่อนงานนี้
อ่าได้ค่ะได้ได้
อ่าโอเคค่ะ ก็มีเป็นอีกงานหนึ่งเนาะที่เป็น challenge ไหม
ใช่คือจริง ๆ แล้วเรามีโอกาสได้ได้ทำงานการเป็นกรรมการมาค่อนข้างหลายรายการมากๆ
อ่า
แต่อันนี้ก็เป็นอีกรายการหนึ่งที่มันแบบใหม่เนาะสำหรับเรา เพราะว่าเราจะต้องเราไปรอบไลฟ์แล้วตอนเราไปก็จะเป็นได้ไปเจอน้องๆ
อ่า
ไม่ไม่ใช่ไลฟ์ขอโทษค่ะเป็น stage ก็คือได้เห็นแต่ละคนว่าเขาจะมาโชว์
อ่า
on stage เป็นยังไง แล้วเราเป็นตัวแทนของช่องวันด้วยเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นอะไรที่ได้เห็นภาพรวมมากขึ้นของศิลปินใน
อ่า อ่าอ่า
generation ใหม่นี้
อืมพอเห็นน้องๆรุ่นใหม่ซึ่งเราเห็นมาเยอะแล้วล่ะก่อนหน้านี้แต่แต่ในรายการนี้มันเป็นยังไงบ้าง
จะเอ๊ะเราก็เป็นน้องๆรุ่นใหม่
เออ มันเป็นยังไงบ้างเท่าเท่าที่เราได้ดูน้องๆเนาะ
ถ้าตามที่เราได้เห็นแล้วเราว่าทุกคนมี character ที่ชัดเจนน้องๆ
อ่า
หลาย ๆ คนเนี่ยแก้มว่าหลาย ๆ คนเขาเคยผ่านการร้องเพลงมา แล้วก็การอยู่ในวงการมามีหลายคนเหมือนกันที่เราได้เห็นนะคะ
อ่า
เพราะฉะนั้นเราเชื่อมั่นว่าคนที่ยังมีไฟ คนที่มีความฝันน่ะยังไงเขาก็ต้องแบบทำออกมาอย่างเต็มที่แน่นอน เราอยากเห็นศักยภาพที่มันแบบพุ่งออกมาจากแต่ละคนค่ะ
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องร้องเรื่องเต้นหรือ acting หรือยุคนี้อ่ะ content creator ก็สำคัญ เพราะฉะนั้นน้องๆทุกคนก็คือจะต้องมีของเป็นของตัวเองแก้มว่าเขาน่าจะเต็มที่ได้เขาแบบโลกกว้างกันมากขึ้นมากๆค่ะ
ในฐานะกรรมการเนาะใครที่จะเข้าตาเรามัน challenge ขนาดไหน
ของเราสำหรับเรานะ
เออ อ่า
เราว่าความเป็นตัวตนเสน่ห์สำคัญมาก ร้องดี บางทีมันต้องมีอะไรมากกว่านั้น
อืม
เออเราเราอยากเราอยากเราอยากเห็นแบบ
ก็คือแบบ
ภาพรวมที่ดีงาม
เป็นชายเนาะ
ใช่มีความเป็น
อ่า
มีความชายออกมา มีความเป็นธรรมชาติของตัวเอง
อ่
ค่ะ
อย่างอย่างเราที่เคยเคยผ่านการประกวดมาก่อน
า
เราโอ้โห
เราจะมีคำแนะนำอะไรให้น้องๆบ้าง
เรามาจากเวทีประกวดที่
เออ
เออ
อย่าเรียกว่าตอนนั้นผ่านมากี่ปีแล้วกันนะคะ
เออ ห้ามนับเด็ดขาด
เรามาจากศูนย์
เออ
เรามาจากจุดเริ่มต้นมามาจากสิ่งที่เราก็ไม่รู้หรอกว่าวันหนึ่งอ่ะมันจะมันจะไปยังไงต่อ
เออ
แต่เราทำวันนั้นอย่างเต็มที่ทุกๆทุกๆรอบ
อ่า
ไม่ได้มี อ่ะถ้าย้อนกลับไปดูก็จะเห็นนะคะ ว่าเราต้องพัฒนาตัวเองมากขึ้นมากมายแค่ไหนอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นอยากอยากให้น้องๆทุกคนแบบมีความสุขไปกับมัน สิ่งสำคัญตอนที่เราประกวดร้องเพลง เรามีความสุขมากกับการร้องเพลง แล้วเป็นเป็นอยากให้คนดูมีความสุขอ่ะ
อ่า
มันจะออกมาเอง มันจะพลังมันจะออกมาค่ะอยากส่งพลังตรงไหนออกไป ส่งออกไปให้เต็มที่ที่สุดเลย
แก้มจากวันนั้นอ่ะเดินทางมาถึงตอนนี้มีวุฒิภาวะเป็นเป็นถึงกรรมการได้แล้วความรู้สึกตัวแก้มเองเป็นไงบ้าง
ค่ะ แน่นอนที่สุดนะเราเป็น <laughs> เป็นคนหนึ่งที่เคยประกวดร้องเพลง แล้ววันหนึ่งเราต้องมาเป็นกรรมการ เราเหมือนกับเราต้อง เราก็ต้องมีมีสิ่งที่สามารถแนะนำคนอื่นได้เพราะว่าเรามาจากจุดที่เราก็เป็นเหมือนเขามาก่อน
แนะนำคนได้
เออ
แล้วเราก็เรียนรู้ครูพักรักจำแล้วเราก็พัฒนาตัวเอง สิ่งสิ่งที่เรามองเห็นมัน vision กรรมการแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันอีกค่ะสำหรับเราเราก็จะมองมุมหนึ่งกรรมการท่านมองมุมหนึ่งมันไม่จำเป็นต้องมองเหมือนกัน เราเห็นบางอย่างเรายังชอบไม่เหมือนกันเลย เพราะฉะนั้นทุกคนก็จะมีวิจารณญาณของตัวเอง เราเองเราในฐานะของคนที่ได้รับเกียรตินี้มา เราก็จะ แนะนำน้องๆอย่างดีที่สุดค่ะแล้วก็คัดเลือกกันอย่างเต็มที่เข้มข้นที่สุดค่ะ
สำหรับแก้แบบจากแบบเริ่มจากศูนย์มา day one จนถึงวันเนี้ยที่แบบเป็นคณะมีอะไรที่เราคิดว่าเฮ้ยมันมันมันมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เรามาอยู่ตรงจุดนี้ได้ใช้ถึงวันนี้ได้ที่เราใช้ยึดเป็นแบบ
มา เออเออ
ตัวลูกเป็นตัวแม่ละ
กับตัวเราเออเออเออ
โอ้
เออ
ตัวลูกเป็นตัวแม่
เออตัวลูกเป็นตัวแม่ละ
ตัวเลยเออ
ก็แก้มว่าน่าจะความที่เราสม่ำเสมอในการ พัฒนาตัวเองแล้วก็สิ่งต่างๆที่ใช่ไม่หยุดพัฒนาแต่ก็ไม่ได้ฝืนตัวเองเกินไปนะคะเราเราต้องเมนเทนแต่เราก็ต้องรู้ด้วยว่า
ไม่หยุดพัฒนา
เรามี เรามีแรงแค่ไหนในการทำในแต่ละครั้งแต่แก้มเชื่อว่าผลงานต่างๆแล้วก็สิ่งต่างๆที่ผ่านมา ทำให้เราได้ผ่านมาเรื่อยๆมีโอกาสเข้ามาได้ทำงานต่อไปแล้วก็ได้มีโอกาสได้แนะนำน้องๆต่อไปค่ะ
อย่างตอนนี้คิดว่าเราพูดได้ว่าเราอยู่ในจุดที่เราสตรองแล้วเนาะหมายถึงเราผ่านมาทุกอย่างในแบบ
อยากเออ
ช่วงขึ้นช่วงลงช่วงอะไร
strong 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 ไหมแก้มว่ามันเป็นเรื่องๆไปมากกว่าค่ะเราเราเองยังต้องแบบเราเราก็เป็นมนุษย์ธรรมดาที่จะต้องพบเจอเรื่องราวต่างๆในชีวิตเพราะฉะนั้นอะแก้มว่ามันเป็นการเรียนรู้มากกว่าที่ทำให้เราได้โตขึ้นในแต่ละวันแต่อันเนี้ยเราจะมา ให้คำแนะนำน้องๆเพราะฉะนั้นอะเราก็จะต้องส่งพลังดีๆออกไปให้เขาแน่นอนค่ะ
อืมอ่ะถามถึงอีกหนึ่งรายการที่สุดท้าย
การ
Oh my goodness
comeback แล้วค่ะเออ
กลับมาแล้ว
กลับมาแล้ว
กลับมาจนได้
กลับมาจนได้
เออกลับมาจน
แรงมาก
ไปไหนก็ถาม
หนูก็ไม่คิด
แฟนแฟนแฟนเขาเรียกร้องมาตลอดเวลานะ
เออ เขาไม่
ใช่
เออ
ต้องถามแล้วไงเขากลับมาแล้วตอนเนี้ย
ใช่ คือหยุดไปกี่ปีนะแก้มว่าหลายปีมาก
เออ
ตอนนั้นอะพวกเราด้วยความที่ก่อนโควิดเนาะแป๊บหนึ่งแล้วก็แบบมันเป็นจังหวะที่ทุกคนเหมือนต้องไปเติบโตในทางของตัวเองกันทุกคนก็มีหน้าที่ของตัวเองกันเวลามันเลยมันมันเลยไม่ได้แบบพอดีกัน
เออ
แก้มว่าเจ็ดแปดปีได้นะ
มันหาย
เออเออใช่
หลังหลังโควิดอะค่ะสองพันสิบเก้ามั้งอืมมันมันเหมือนกับว่าเราก็ไม่แต่เราไม่ได้บอกนี่ว่าอนาคตมันจะไม่เกิดอีกมันเหมือน
เออ ไม่มี
อ่า
เป็นการที่เราหยุดเพื่อที่จะได้หาเส้นทางตัวเองเป็น
อ่า
ทำงานของแต่ละคนก็งานค่อนข้างจะเยอะมากในในตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้ก็รับได้อีกคือพวกเราทุกคนพร้อมทำงานมาก
เออ
แล้วคือมีมี คนดูอะค่ะแล้วก็แฟนๆ เขามาจุดประกายให้ทำให้พี่ๆทีมงานรู้สึกว่าเฮ้ยพร้อมหรือยังอยากจะกลับมา
กลับมาหรือยังอ่า
สนุกกับเอออยากจะกลับมาสนุกกับคนดูไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะพวกเราก็เลยแบบอ่ะ
ก็มาใน stage
กลับมาสักที
ยินดีเออใช
เราต้อง
่
เออ
แต่คือเราก็ต่อกันติด
แล้วเออเราจะรื้อฟื้นกันยังไง
ไม่น่าเชื่อเนาะ
ความ connection ที่จะต้อง
เออ
con ขึ้นมาเจอกัน
ก็คือต้องไม่คิดอะไรมากอ่ะ
อ่าเอาเรื่องที่เดียว
คือทำงานกับสี่โพดำอ่ะพวกเราด้วยความที่มันเราทำงานกันมานานมากแล้วระหว่างทางเราอาจจะไม่ได้ทำรายการ
เออ
เออ
แต่เราก็ยังเจอกันในงานต่างๆมันก็คือความพี่น้องมันยังอยู่เสมออ่ะเรายังพูดคุยนู่นนี่นั่นกันแล้วพอมันต้องได้กลับมาทำงานด้วยกันมันก็รู้สึกว่าเฮ้ยเออมันมันมันโตขึ้นอ่ะ
อ่า อ่า อ่า
เห็นความเปลี่ยนแปลง
ทุกคนโตขึ้น
ใช่
ของแต่ละคนไหม
เออ
ทุก
สุดๆ
ตั้มยังสวยมากตั้มก็คือสวยมากจริง
ตามสวยมาก
ต้องผมยาวเลยค่ะ
ๆตั้มผมยาวสวยทุก
ก็ผมจะ
เออ
วันงงมากเป็นผู้หญิงคนเดียวไม่จริง
เออ เออ
ตั้มสวยมากเออ
เออมีอีกสองคน
ทุกคนโตขึ้นค่ะ
อ่า
อ่า
ใช่พี่โดมก็จัดเต็มเป็นผู้บริหาร
พี่โทมีซิกแพคไหมคะเออเขามีซิกแพค
เป็นผู้บริหาร แต่เขามีความสุขอ่ะเขาก็อยากทำตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่มีซิกแพคมีอะไรมากขึ้น
เออ เออ เออจริงๆอ่ะ
พี่กันเขาก็สนุกสนานของเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบเล่นมุกเหมือนเหมือนทุกคนได้มาแบบ มาจอยกันนะคะแล้วเราเลยอยากให้คนดูแบบ ดูด้วยความสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ย
อีพีแรกก็เปิดด้วยน้องเก่งน้ำปิงเลย
โอ้ my god มากตอนทราบว่าแขกรับเชิญเป็นใครคือเกรงหนึ่ง
เออ อ่า
อ่า
เพราะว่าอะไรคะ
ใน generation นี้เขาคือแบบกำลังมาเขมจิราต้องรอด
อ่าเขาคือมาแรงมาก เออ
เราต้องรอดด้วย
เออ
เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย คือดีใจมากที่น้องๆตอบรับอะค่ะแล้ว
อ่า
หลายๆคนนะคะเขาคอมเมนต์กันว่าแบบอยากเห็นน้องๆรุ่นใหม่น้องๆ T-Pop มาร่วมงานกับพวกเราสี่โพธิ์ดำใช่
อ่า อ่า ได้ไม่ออกเออใช่
เราเลยแบบเฮ้ยแต่เราไม่คิดว่าแบบคนยังอยากดูขนาดนี้อะค่ะแล้วก็รวมไปถึง
อ่า
แฟนๆของน้องน้องๆดารานักแสดงศิลปินทุกท่านด้วยที่แบบมา support รายการนะคะก็ยอดวิวไปไวมากคุณแม่
แล้วเขาบอกว่ายี่สิบกว่านาทีอะมันไม่พอแฟนๆคอมเมนต์มันสั้นค่ะอีพีมันสั้น
เออ อาไปบอกทีมงาน ดิฉันเป็นส่วนหนึ่งของการทำงานดิฉันเป็นคนหน้ากล้องอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปบอกให้แต่คนก็เม้นกันอย่างนั้นเยอะเหมือนกัน
เออ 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 เออจริงๆแล้วเขาบอกว่าจริงๆอยากเห็น ทีมของแขกรับเชิญมาร้องเพลงกับพิธีกรที่เป็นสีโพดำน่าจะได้ดีเนาะ
เนาะอืม เนาะเนาะ
ในอนาคต
ก็อยากก็อยากให้เราเพิ่งเริ่มใหม่เพราะฉะนั้นเรายังไม่ยังไม่กล้าแบบ
เออ โอเคไม่กล้าฟันธง
เดี๋ยวขอค่อยๆขอค่อยๆไปแล้วเดี๋ยวแก้มว่าพี่ๆทีมงานทุกคนรับฟังแน่นอนค่ะสำหรับ
เออ อ่า
การคอมคอมเมนต์ของแต่ละคนนะนะคะแล้วก็เราว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็จะแบบพัฒนากันไปเรื่อยๆค่ะตอนนี้ขอค่อยๆไม่ค่อยนะก็ก็ยืนขำนานมากนะ
ค่อยๆไปก่อนค่อยๆ เออ เออ
เออก็ก็ต้อง
เพราะว่าเพราะว่า อี พี แรกก็คือคอมเมนต์กระจายมากอ่า
ใช่ ด้วยด้วยน้องเก่งน้องน้ำปิงด้วยนะคะจริงๆเคมีดีมาก
อ่า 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 โอเคก็รอ อี พี ต่อไปเนาะ
รอ อี พี ต่อไปค่ะเดี๋ยวจะมีออกมาเรื่อยๆค่ะให้ทุกคนได้ติดตามค่ะทางช่องอโศกมนตรีค่ะทาง YouTube ค่ะ
แค่มีความหนักใจบ้างไหมเรื่องความคนดูพอมันมาถึงยุคนี้ gen ของคนดูมันเปลี่ยนไปเหมือนกันการปรับตัวให้เข้ากับ gen
โอ้ ใช่ใช่
มุกบางมุกหรือว่าความ
ของเด็กเออมุกมึกอะไรแบบเนี้ย
อะไรอย่างเงี้ย
คือแก้มว่าถ้าเราเป็นธรรมชาติอ่ะมันมันอาจจะไม่ต้องหนักใจมากนะเพราะ
อืม
รวมเนาะคนรุ่นใหม่เขาหมายถึงว่าคนตอนนี้เขาชอบอะไรที่มันเรียวๆเนาะ
อ่าใช่
อ่า
เออแล้วพวกเราก็คือแบบก็เป็นอย่างเงี้ยแต่
ใช่
อ่า
เปลี่ยน character ตัวละครในแต่ละเรื่องไปคือทุกคนในแต่ละตอนอ่ะต้องบอกก่อนว่า
อ่า
character เปลี่ยนหมดเลย
เปลี่ยนเปลี่ยนหมด
อ่า
อ่า
แล้วก็บทมันขึ้นอยู่กับพี่เขียนบทอ่ะ
อ่า
อ่า
คือเราก็เราถามว่าเราเราหนักใจไหมมันหนักใจตรงที่ว่าหยุดขำยังไง
อืม
ให้มันอยู่ตรงนั้นมั่นคงต่อไปได้เพราะว่าโอ้โห
เออ
เหมือนไม่ได้เหมือนไม่ได้ออกรายการกันนานนะพวกนี้เล่นกันแบบ
เออ ทุกคนใส่ใส่ใหญ่ใส่ใหญ่
ที่แบบโอ้ my god โอเคเดี๋ยวฉันโอเคเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวรอจังหวะก่อน
เอ อ เออ
เข้าไม่ทันอยู่เออเราว่ามันมันเป็นอะไรที่สนุกมากกว่าอืม
เออ
อืม
ไม่ได้ไม่ได้ไปกดดันอะไรเลยตอนเล่นอ่ะเออ
กับกระแส อี พี แรกที่กลับเข้ามาเนี่ยความรู้สึกของแก้มเป็นไงบ้าง
ขอบคุณมากจริงๆค่ะ
เออ
เออ
ขอบคุณทุกคนที่ชื่นชอบแล้วก็คิดถึง
เออ
เราเราเห็นคอมเมนต์คิดถึง
อ่า
ใช่เขาไม่คิดถึงอยากฟังเพลงส่วนใหญ่
ค่อนข้างเยอะมากใช่ เออเราก็อยากร้องนะ
เออก็รอดูเนาะ
ก็ ก็รอดูแล้วกันค่ะว่าจะมีการร้องเพลงมากมากขึ้นไหมหรืออะไรยัง
อ่า
เออ
ไง
อยาก
คอมเมนต์กันเข้าไปค่ะคุณขา
เออเขาบอกว่าอยาก
ไม่ได้อยู่ที่นี่ค่ะ
อ่า
เออเขาบอกอยากดูสักเป็นชั่วโมงอะไรเงี้ยก็ต้องรอพี่พี่ทีมงาน
เธอเป็นชั่วโมงเดี๋ยวขอพูดนิดนึง ทุกคนค่ะ ถ้าแบบถ้าแบบก่อนหน้านี้เป็นชั่วโมง
เออ
เราซ้อมกันล่วงหน้าสามสี่วันนะคะ
เออโอเค
ซ้อมร้องเพลงการละครต่างๆใดๆคิวน้องๆอาจจะไม่ไหวจริงๆคิวพี่ๆเนี่ย
เออ เออ โอเค ได้
ก็ได้บ้างเออได้บ้างได้อยู่แต่แบบเดี๋ยวเราค่อยๆปรับแล้วกันค่ะตอนนี้มันเป็นออนไลน์อยู่
แต่อยากแขกรับเชิญเนี่ยเราจะเป็นคนรุ่นใหม่ตลอดเวลาไหมหรือว่าจะเอา
อุ้ยไม่สิคะเราต้องมีหลากหลายนะ
อ่า อ่า
เราก็ต้องชวนคนที่สนุกสนาน
อ่า
อ่าอาจจะไม่ใช่แค่ดาราก็ได้
อ่
อ่า
อาจจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์หรืออะไร
า
อ่า
ก็ตาม
อ่าเพราะว่า
เราต้องเคมีต้องเข้ากับพวกเราได้
เออ
ไม่รู้เหมือนกัน
ต้องลองดู
มันไม่ต้องหรอกมันต้องมันต้องมารอกันหน้างานคนจะได้แบบเฮ้ยคนนี้เหรอคนนี้เหรอมันจะเป็นยัง
เออ เออ
อ่า
ไงเราจะเราจะเราจะทันไหมเขาจะทันไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบใหม่แบบสับอะไรอย่างเงี้ยเป็น
อ่า
เพราะจริง target มันหลากหลายขึ้นเพราะมันลงออนไลน์ไงแกมันมันฟรีได้มากขึ้น
ยังไง ใช่มันลงออนไลน์ คือมันกว้างขึ้น oh sorry
เออ เออ
คือแบบเราเราเดี๋ยวเรารู้กันเลยว่าอันนี้ได้แล้วหรือหรือว่าอาจจะยังนะ
เออ เอออันนี้ยังไม่ได้นะ อาจจะยังนะเอ
เอ
อก็ให้เวลาก่อนเนาะ
อ ใช่ค่ะ
เพราะว่าทีมงานกำลังหา setting อยู่แล้วเออ
ช่วยจอยๆกันไปก่อนช่วยเหลือกันทุกคนคอมเมนต์ช่วยเหลือกันก่อน
เออ เออแต่ อี พี แรก
บอกบทมาบอกบทอยากให้พี่พูดอะไรพูดมาบอกมา
คอมเมนต์มาได้
คอมเมนต์กันมาได้อยากฟังเพลงอะไรอ่าเดี๋ยวเราจะไปใส่ใน
น่า
อี พี ต่อไปคุณลูกค้าเข้าได้ค่ะเอ
เออ
อ
อ่ะอีกบทบาทหนึ่งเป็น
เออ
ใช่
auntie คิดถึงไหมคะคิดถึงไหมอาจารย์เลียเออ
คิดถึงมากคิดถึงมากแล้ว
เออ
คือแบบ เขาเริ่มโตแล้วเอาทำไมมาออกเรื่องนี้แล้วล่ะคะ
อ่า ไม่เป็นไรอ่ะเรื่องนี้ได้เออ
โอเค คิดถึงมากเขาเริ่มโตเราเองก็รู้สึกว่า
อ่า
มันไกลกันอะแต่ว่าเราก็คุยกันทุกวันล่าสุดก็เพิ่งไปดิสนีย์
อืม
อ่า
ปารีสด้วยกันค่ะใช่ก็พาหลานไปคือสามารถไปเที่ยวดิสนีย์ด้วยกันได้แล้ว
อ่า อ่า
ก็ happy เขา happy มากเราเราก็ happy
วันนี้เขา เออเขาพูดชัดยัง
พูดเริ่มชัดมากแล้วเขาก็ auntie auntie แล้วเขาจำชื่อคนได้แม่นมากค่ะตอนนี้ใช่แล้วก็ร้องเพลงแบบกับแม่เขาเออร้องเพลงใช
เออร้องเพลง เออ คือ่เขาสามารถทำเป็นโน้ตได้แล้วตอนนี้
ใช่ใช่ค่ะ
เออ
golden ตอนนี้
เออ
เดือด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 ฮะเนี่ยฮะพอได้
สายเลือดอะเนาะสายเลือดมันแข็งแรงเนาะ
ใช่ค่ะ
คือ auntie เลี้ยงหลานผ่านกล้อง
ผ่านกล้อง
ทุกวัน
ใช่ auntie ต้องเก็บเงินเนาะ หลานต้องเข้าใจ auntie เดี๋ยวเดี๋ยวไว้ช่วง
เออ
holiday หรือว่าวันหยุดเดี๋ยวว่ากัน
อาร์ตี้ก็พร้อมจะบินไปหา
อืมบินไกลเหมือนกันแต่พร้อมมาก
เออ เออ
เอาเอาเอาจริงๆก็คือการเลี้ยงแบบแบบอย่างเงี้ยหมายถึงระหว่าง
ใช่
auntie กับหลานเนี่ยมันสร้างความสัมพันธ์ได้อย่าง
ไม่น่าเชื่อว่าได้
จะได้
เออกับการผ่านแค่ก็
จริงๆได้ทั้งยายๆทั้งทั้ง auntie
ก็อย่างนี้วิดีโอคอลทุกวัน
ก็ทุกวันค่ะ
อ่า
ก็ทุกวันคือเทคโนโลยีมันมันช่วยเราเนาะจริงๆแล้วแต่ว่าถ้าถามว่าปกติแล้วไม่ได้ให้เขาดูจอค่ะคือจะเป็นแค่ตอนโทรศัพท์อะไรเงี้ยส่วนใหญ่แล้วแม่เขาจะแบบให้ร้องเพลงเองนู่นนี่นั่นอ่านหนังสืออะไรเงี้ยธรรมชาติเลย
ต้องใช้เวลานานแค่ไหนอะคะหมายถึงว่าสามเวลาหรือว่าอะไรให้เขาแบบผูกพันกับเรา
อ๋อ จริงๆไม่ไม่ขนาดนั้นค่ะวันละครั้งสองครั้งก็พอแล้วใช่ค่ะ
ต้องชวนหลานคุยหลานเล่นอะไร
แต่หยุด
ใช่เขาก็เขาก็ท้าชวนคุยตลอดอะไรอย่างเงี้ยแบบเล่นร้องเพลงบ้างพูด
เรื่อย
เออ
บ้างเป็นไงบ้างนู่นนี่นั่นเขาก็จะถามเรา auntie กินข้าวอะไรอย่างเงี้ยเออน่ารักมากว้า
แต่ที่แต่ที่แต่ที่
แกพูดเลยคิดถึงว่ะ
เออคิดถึง
ๆแล้วต้องแบบเราพูดกันแบบหมายถึงว่าเราคุยกันทุกวันเราต้องเตรียมตัวหรือทำการบ้านไหมเตรียมไปเล่นกับหลานหรือว่าอะไรเงี้ยหรือว่าก็ปล่อยโฟโฟ
ไม่ปล่อยโฟโฟให้ธรรมชาติดีกว่า
ตามธรรมชาติเลย
ให้เขาชอบอะไรเองเลือกเองพูดพูดคุยกันออกมาเองอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
อ่า
ไม่ได้ไปไม่
ไม่ได้ไปฟิต
ไม่อยากไม่อยากไปใส่อะไรให้เขามากอะไรอย่างเงี้ยค่ะยกเว้นแบบอะไรที่มันเกี่ยวกับ
อ่า
การที่เขาได้พัฒนาทาง skill ทางการความคิดหรืออะไรเงี้ยเออให้แม่เขาเป็นคนจัดการอะไรเงี้ยเราเองก็แบบ auntie support
เออ อันนี้ขายเปย์อย่างเดียว
ใช่เดี๋ยว auntie ก็คือส่วนใหญ่ร้องเพลงตัวเองให้หลานฟัง
เอาลองเพลงตัวเองให้หลานฟังแต่ล่าสุดก็ชวนหลานร้องโกลเด้นอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่หลานเขาชอบมากเขาชอบดูมากเขาชอบฟังมากอืมเพลงนี้
เออ เออ อะไรเพลงยากๆอย่างเงี้ยหลานฟังได้หมด
โอ้แล้วร้องได้ด้วยงงมากแล้วเวลาแม่เขาสอนเสียงสูงเขาจับหัวแล้วเสียงสูง
เออ อ่ารู้ด้วยเหรอว่ามันต้องออก้ตรงนี้อ่ะ
รู ไม่น่าเชื่อใช่
เออ ก็คือรอรอเทรนอยู่เนาะว่าโตมาจะตามรอยหรือเปล่า
ให้ เดี๋ยวก็ให้เป็นเวลาของเขาไปอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาก็ดูมีความสุขดีค่ะ
กี่ขวบแล้วนะตอน
หนึ่งขวบสิบเดือนค่ะ
น่ารักกำลังแบบน่ารักเลยอ่ะ
น่ารักมาก
เออ โอเคไหม
อ่า
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เป็น feel แบบหลานเนาะ
เออ
เธอพี่มันหิวใจสุดแล้วล่ะ จ๋า